สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เผลอแป๊บเดียวลูกหว้าออกเต็มต้นเลยนะคะ วันนี้มีวิธีการเก็บลูกหว้าไว้ทานนานๆมาฝากค่ะ เวลาลูกหว้านะคะ สุกแล้วหล่นออกมาจากต้น เสียดายจริงๆเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งเก็บมาได้นิดหน่อยนะคะ จะทำการเก็บลูกหว้าไว้ทานนานๆกันค่ะ หลังจากเราได้มานะคะ ให้ทำการล้างให้สะอาดเลยค่ะ โดยใช้เกลือนี่แหละค่ะในการล้างค่ะ เมื่อล้างสะอาดแล้วนะคะ พักไว้ให้แห้งเลยค่ะ ที่สำคัญต้องให้แห้งสนิทนะคะ ขั้นตอนในการทำเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าสุกและช้ำง่ายนั่นเองค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าแห้งสะเด็ดน้ำนะคะ ให้นำกระดาษอเนกประสงค์นี่แหละค่ะ มาซับเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากใส่กล่องสูญญากาศนะคะ ปิดปากกล่องให้สนิทแล้วนำไปแช่ที่ช่องแช่แข็งเลยค่ะ สามารถเก็บได้นาน สามถึงหก เดือนเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ช่องแช่แข็งนี่แหละค่ะ เจ๊กุ้งลองมาแล้วล่ะค่ะ ได้ผลดีทีเดียวเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็มีลูกหว้าไว้ทานนานๆแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ